ด่าน 3 Electrical Station หรือสถานีไฟฟ้า ความยากในการเอาตัวรอด ระดับ 3 ไม่ปลอดภัย ไม่มั่นคง จำนวน Entity ต่ำ ด่าน 3 นั้นเป็นด่านที่ 4 ใน The Backrooms คำอธิบาย ในด่าน 3 ห้องและอุโมงค์หรือทางเดินจะเล็กและน่าอึดอัดมากกว่าด่านก่อนๆ ในด่านนี้สามารถหาของสุ่มๆได้ง่ายมาก บางอย่างอาจมีค่า เช่น ไฟแช็กหรืออาวุธ และด่าน 3 ยังเป็นด่านที่มี Wi-Fi แรงที่สุดด้วย ด่านนี้นั้นอันตรายมากและเป็นที่อยู่ของพวก Entity จำนวนมาก Hounds Faceling Insanities Dead Moth ตัวเมีย Skin Stealer Dueler Smiler Clum และ Burster ล้วนเป็น Entity ที่อยู่ในด่านนี้ ในด่านนี้มีท่ออยู่ในกำแพงและเพดาน จึงทำให้สามารถแยกออกจากด่านที่แล้วได้ง่าย แนะนำว่าควรรีบไปด่านต่อไปโดยเร็ว อย่างไรก็ตาม ด่านนี้ก็มีของที่มีประโยชน์อยู่เยอะ ถ้าคุณมั่นใจพอการอยู่เก็บของในด่านนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมาก และนี่เป็นเพียงด่านเดียวที่มีการยืนยันว่ามีเครื่องไล่สไมเลอร์ ห้อง The Smiling Room หรือห้องแห่งรอยยิ้ม ห้องนี้นั้นอันตรายเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นฐานที่มั่นของพวกสไมเลอร์ แต่ก็มีของที่มีประโยชน์อย่างมาก เช่น เครื่องไล่สไมเลอร์แบบเจือจาง หรือของอื่นๆ เพราะฉะนั้นการอยู่ในห้องนี้ก็จะได้รับผลตอบแทนเป็นอย่างมาก The Smiling Room เป็นเหมือนคลังสินค้าขนาด 30 คูณ 60 คูณ 5 เมตร พื้นและกำแพงทำมาจากปูนซีเมนต์ และมีน้ำหยดลงมาจากรอยรั่วบนเพดาน ในกำแพงด้านขวามีรูทางชีวภาพ ซึ่งน่าจะเป็นสถานที่เกิดของพวกสไมเลอร์ และอาจจะพาไปยังห้องสไมเลอร์อีกห้อง ยังไม่ได้รับการสำรวจ สามารถเข้ามายังห้องนี้ได้จากตะแกรงท่อระบายน้ำในด่าน 3 การกลับไปในตะแกรงจะพาไปยังด่าน 3 แต่ถ้าคุณเดินออกไปนอกประตูจะพาไปยัง The Hive นอกจากนี้ของที่พบได้ในห้องนี้ได้แก่ เครื่องไล่สไมเลอร์ ของเหลวของสไมเลอร์ เนื้อที่หาที่มาไม่ได้ มอส น้ำ อาณานิคมภายในด่าน MEG ฐานแกรมมา เป็นฐานหลักฐานที่ 3 ของ MEG มีประชากรประมาณ 50 คน และมี Entity พยายามจะบุกที่นี่ ทางเข้าและทางออก ทางเข้าสามารถเข้าได้จากด่าน 2 โดยการหาประตูที่ไม่ได้ล็อก ทางออก ทางออกทางเดียวที่จะออกจากด่าน 3 ได้ ก็คือการขึ้นลิฟต์ ซึ่งมักจะพาไปยังด่าน 5 แต่ก็อาจจะพาไปยังด่าน 4 ได้ นอกจากนี้คุณยังสามารถกลับไปยังด่าน 2 ได้